ผมอยากคุยเรื่องประตูมากเลยอะ ว่าคิดยังไงกันกับเซเนลัมเมน
อือฮึ
เอาในความเป็นประตูของ ball keeper ก่อนแล้วกัน ดูจากเกมแรกความไว้วางใจปฏิกิริยาการสั่งต่างๆ รู้สึกไงกับลัมเมนบ้าง
อืมออกตัวก่อนว่าผมก็ ผมก็เชียร์ให้ลงตั้งนานแล้วนะแล้วก็ก่อนเกมกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยผมก็เขียนไว้เหมือนกันว่า ถ้าไม่ลงเกมเนี่ย แล้วไม่ไม่ชัดเจนแล้วคือถูกซื้อมาเป็นมือสองแล้วก็คงนั่งยาวอ่ะ เพราะเกมหน้าแดงเดือดมันคงไม่เหมาะกับการที่จะส่งประตู เด็กอายุยี่สิบสามลงไปเจอกับแดงเดือดเลยทันทีนะมันคงไม่เหมาะหรอก แต่เออพอลง เปิดตัว line up มาเออเฮ้ยโอเคตามที่คิดไว้เลยเว้ยจังหวะมันได้แล้วกับเกมนี้เพราะผมยังมั่นใจว่ายังไงก็น่าจะเก็บซันเดอร์แลนด์ได้นะไม่ว่าทีมเราจะห่วยอ่ะมันเข้า เข้าแก๊ปลูปที่สมควรที่จะชนะในเกมนี้เพื่อส่งท้ายก่อนไปเบรกทีมชาติคล้ายๆก่อนเกมกับซิตี้จำได้ไหมเออชนะแล้วก็ไปเบรกทีมชาติอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เห็นรายชื่อเพื่อพอลงไปเล่น ก็เอาใจช่วยน้องมันแหละเออพอลงไปเล่นน่ะเออเฮ้ยมันทำได้ดีนะ จน อ่าต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการกล้าออกมาตัดลูกกลางอากาศในหลายๆครั้งเพราะว่าอ่าทั้งโอนาน่าและ ไปยินดีเนี่ยเราจะสังเกตว่าเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นประตูที่ ส่วนใหญ่ก็จะปักหลักอยู่ตรงหน้าประตูตัวเองอ่ะไม่ค่อยที่จะออกมาไม่กล้าหรือหรืออะไรก็แล้วแต่น้อยครั้งที่จะออกมาในการป้องกันลูก corner ลูก set piece ที่วางเข้าไปหรือแม้แต่ลูกทุ่มไกลเองที่ณปัจจุบันเนี่ยหลายทีมก็ใช้เป็นสูตร ทีเด็ดไม่เด็ด ของเราก็มีนะดาโลอะไรอย่างเงี้ยอ่า และไม่เนี่ยกล้าออกมาตรงนี้เว้ยผมรู้สึกผมชอบเขานะแล้วก็ภาษากายอะไรหลายอย่างรู้สึกว่าเออเด็กคนเนี้ยมันมีของแหละมันน่าที่จะพัฒนาต่อได้ แต่อย่าลืมว่า เขาก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่อายุยังน้อยอยู่ในวัยยี่สิบสามปีนะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประมาณเนี้ยไม่แน่สูงกว่านี้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเออ หน่วยก้านโอเคเลยภาษากายดีแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปว่าปฏิกิริยาดียืนตำแหน่งดีอย่างไอ้ลูกที่ช่วงท้ายเกมอ่ะที่หลุดไปผมไม่แน่ใจว่านักเตะ ซันเดอร์แลนด์ชื่ออะไรนะช่วงช่วงท้ายเกมอ่ะ ที่เขายิงไปตรงตัวอันนี้เราต้องพูดก่อนนะว่าบางคนบอกเฮ้ยเขายิงตรงตัวแต่ถ้าประตูมันยืนตำแหน่งไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ตรงตัวนะเว้ย เข้าใจป่ะทุกคนเราต้องให้เครดิตผู้รักษาประตูแล้วมันยืนตำแหน่งดีไง อ่าหรืออย่างลูกช่วงครึ่งแรกของชาก้าที่ยิงด้วยซ้ายอ่ะแล้วพุ่งปัดอ่ะนะก็ชัดเจนว่าโอเคปฏิกิริยาดีแล้วก็ อืม จังหวะเซฟแบบเนี้ยมันก็ คือ แฟนบอลต่างประเทศเขาพูดนะเว้ยพี่เบนซ์อ่านว่า
อืม
ไม่ได้คาดหวังให้แลมเมนจะต้องมาเซฟปาฏิหาริย์จะต้องมาทำอะไรที่แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นไม่ได้คาดหวังกับเด็กที่มาจากลีกเบลเยียมแล้วยออัพเบิร์ฟ อายุขนาดนี้ค่าตัวแค่รวม add-on แล้วประมาณยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์อ่ะไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่ขอแค่ ไอ้ลูก basic ลูกง่ายๆอ่ะ เอาให้มันได้เอาให้มันดีพอไม่ต้องพลาดเยอะ เออเอาแค่ลูกง่ายๆเอาลูกแบบพื้นฐานนะให้รับให้ได้แค่นั้นพอไม่ใช่ตะคุบหลุดมือแล้วแม่งมาซ้ำปัดมาให้เขายิงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้หลายๆครั้งที่เราเห็นโอนาน่าทำอ่ะ เออที่เขาพลาดอันนี้ขอพลาดพิงนิดนึงแล้วกันนะเขาก็ไปได้ดีแล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละ แค่นั้นเอง ส่วนลูกที่ผมรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่คือการออกบอลด้วยเท้าเพราะว่าจะเห็นว่าเกมกับซันเดอร์แลนด์แท็กติกที่อโมริมวางไว้คือไม่พยายามบิวอัพเลย น้อยครั้งมาก ก็พยายามที่จะวางตู้มาข้างหน้าเลย วางยาวไปข้างหน้าซึ่งตรงนี้ยังไม่ค่อยเห็นความแม่นยำสักเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าบายินดีวางได้แม่นกว่ามันไม่ได้ดีเลิศหรอกแต่รู้สึกว่าเออถ้าเกิดเอาแบบเอาความแย่ผมรู้สึกว่า ว่าลาเม่นเนี่ยยังแย่กว่าบายินดีในการใช้เท้าวางยาวไปให้กองหน้านะเอออันนี้เดี๋ยวพัฒนาได้แต่ผมเอาเพราะว่าผมชอบเขาไม่ชอบแล้วก็เชียร์ให้เขา ลงเป็นมือหนึ่ง ได้แล้วนะครับแล้วก็เกมกับลิเวอร์พูลอ่ะก็อยากให้เขาลงต่อเนื่องด้วย แล้วก็ไอ้มีมีประโยคหลังเกมวลีที่แซวกันแบบเฮ้ยนายแม่งเป็นชไมเคิลปลอมตัวมาหรือเปล่าวะอันนี้อย่าไปอย่าไปอย่าไปจริงจังกับมันเยอะนะคนมันเป็นแค่ประโยคขำๆแซวๆอ่ะ ไม่อยากให้ไปเรียบเฮ้ยมึงนิวชไมเคิลมึงแบบ ไม่ใช่มันก็เป็นแค่โจ๊กเฉยๆแซวเล่นๆเอออย่าไปอย่าไปซีเรียสมากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยคแค่กึ่ง กึ่งแซวกึ่งให้กำลังใจกึ่งกึ่งชมน้องมันซะมากกว่า แต่อยากให้ดูกันยาวๆวันนี้เขาทำได้ดีก็ชมด้วยเก็บคลีนชีตตั้งแต่เกมแรก ที่ลงสนามไม่มันไม่น่าชื่นชมเหรอ มันก็ต้องน่าชื่นชมสิใช่ไหมแล้วก็หลังเกมเนี่ย ผมสังเกตนะเว้ยผมรู้สึกว่า เพื่อนๆพี่ๆในทีมอ่ะต้องบอกพี่ๆดิมันจะมีแค่ โยโร่ในกองหลังที่อายุน้อยกว่าเพราะโยโร่มันสิบเก้าใช่ไหม ไอไอใครอ่ะเดอริกแม็กไกวลงมาหรือชอ หรือแม้แต่อามัดเองอ่ะก็พยายามที่จะมาแบบปั๊มฮากะแบบกระโดดกอดหรือแบบให้กำลังใจว่าเอ้ยน้องแม่ง ดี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 เออ เยี่ยมว่ะอะไรเงี้ยมันเป็นภาษากายที่ดีว่าเขา ได้รับการ support จากเพื่อนร่วมทีม รวมถึงนี่ ไอ้ใบยินดีเนี่ยมันจะมีคลิปเห็นไหมที่นี่ขนาดแข่งกันโดยตรงด้วย ใบยินดีมันยังมาแบบเอ้ยน้องมึงแม่งเยี่ยมว่ะอันนี้ที่หน้ากล้องนะไม่รู้หลังกล้องคิดยังไงนะแต่หน้ากล้องคือมันแสดงออกมาแบบนี้ไว้ว่า เออมันเป็นการแข่งขันกันในสนามเพื่อแย่งตำแหน่งกันก็จริงแต่ว่าเพื่อผลลัพธ์น้องมันทำผลงานได้ดี ได้ Man of the Match ด้วยนะผมรู้สึกแลมเมนน่ะ ได้ Man of the Match แล้วที่สำคัญนะเว้ย คือก่อนเกมอ่ะมีรายชื่อไปติดทีมชาติ เบลเยียมชุดใหญ่อยู่แล้วนะ
เบลเยียม ใช่
อ่าใช่ แล้วก็เนี่ยล่าสุดกลับไปติดทีมชาติเบลเยียมได้อะไรได้ไปฝึกได้ไปอยู่ใกล้ๆกับไอดอลของเขาอ่ะใช่แม่งโคตรมีความสุขเลยนะเว้ย
อ๋อกูตัว อ๋อ เบลเยียมใช่ไหม เบลเยียมใช่เปล่า ซิมง มินโยเล่
ใช่
อ๋อ โอเค <laughs>
<laughs> คูตัวสินะก็
<laughs>
ก็ผมมันรู้สึกผมรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นไอดอลของเขาเว้ย ไอดอลของเขาจะมีสองคนก็คืออ่ากูตัวกับนอยเออร์อืม
อ๋อ
ที่ที่เขาผู้รักษาประตูสมัยใหม่นะที่เขายึดเป็นแบบอย่างกูตัวแน่นอนอยู่แล้วรุ่นพี่ทีมชาติแล้วก็ ท่าทางท่าทางผมรู้สึกว่าเออการออกมารับบอลการออกมาตัดบอลการ สปริงตัวการพุ่งอะไรเงี้ยไม่คล้ายๆกูตัวเหมือนกันนะอันนี้สื่อสื่อที่เบลเยียมเขาบอกนะเว้ยไม่ใช่คนไทยบอกนะว่าคล้ายๆแล้วก็ นิวกูตัวอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่อยากไปใช้หรอกอันนี้ผมแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเขาพูดกันไม่ใช่คนไทยพูด
อืม
เออเดี๋ยวไม่ใช่แบบ เวลาฟอร์มฟอร์มไม่ดีแม่งอะเป็นไงล่ะมึงไอ้ นิวกูตัวไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เขาพูดก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ แต่ใบหน้าจริงๆแม่งคล้ายๆแต่ว่าประตูอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายอ่ะพี่เบนซ์
เลมันเหรอ เยนส์ เลมันเหรอ
เออเออยาเลมันผมว่าคล้ายๆอยู่นะ
ทรงผมด้วยไง ด้วยความที่ทรงผมมันด้วยไง
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันกล้าสั่งไง อันนี้ที่ชอบมันกล้าสั่งมันกล้า
ใช่เอ้ยไอ้คำว่ากล้าสั่งเนี่ยอย่าลืมนะเว้ยเกมแรกโอนาน่าแม่งก็วับ แม็กควายนะเว้ย
อา
<laughs> และเกมและเกมและเกม
เฮ้ย เฮ้ยเรา
และเกมเนี่ยแม่งก็วับมากด้วย
คุณ คุณไปหมิ่นเขา อย่านะ เขา ไปทำผลงานดีนะ โดนยิงเข้าทุกลูกนะ <laughs>
เห็นว่าจะซื้อขาดเนี่ย เห็นพี่เบ้น เห็นพี่เบ้นลงข่าวว่าเขาจะซื้อขาดนี่ใช่ป่ะ
อันน่ะ พี่ พี่กวนประสาทไปงั้นแหละ
โอนาน่า
พี่กวนประสาทไป จะซื้อขาดอะไรอะ
เออ
โดนดาโต โฟฟาน่ายิงลอดขา <chuckles> แล้วออกมาบอกว่าปิดมุมดีแล้ว
เฮ้ยแต่ แต่
โอ้ <chuckles> จะบ้าตาย
เฮ้ยแต่ ไอทีมชาติล่าสุดไม่ติดหรอใช่ไหมตามติดปะ แคเมรูนเนี่ยไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าไม่ติดหรือเปล่าหรือติดวะแต่ไม่น่าจะพลาดมั้ง อืมแต่ไม่เห็นรูปนะ เอออ่ะส่วนแลมแลมเมนก็ตามนั้นครับที่ผมบอกไปรู้สึกชอบแล้วก็อยากให้ดูกันยาวๆกับเด็กคนนี้รู้สึกพัฒนาได้ปีเตอร์ชไมเคิลบอกว่าตอนเนี้ยทุกคนกำลังชื่นชมยินดีซึ่งไม่ผิด แต่เขาอยากจะดูอีกสักหน่อยอยากรู้ว่าเวลาที่ผู้รักษาประตู ผิดพลาดหรือเป๋ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูว่าแลมเมนมันมีวิธีรับมือยังไงเว้ยซึ่งผมก็อยากดูนะประตูเหนียวๆประตูที่ เก๋าๆหรือเด็กที่มีแววจริงอ่ะถ้าจำกันได้เช่น ดอนนารุม่าตอนเดบิวต์ให้เอซีมิลานหรือแม้แต่กูตัวเองที่ไปเล่นให้กับตาหมีอ่ะตอนนู้นอายุสิบเก้าเองอ่ะที่เชลซียืมมาแล้วปล่อยยืมสามปีจะไม่ให้เบนซ์แล้วไม่ได้แชมป์ยูโรป้าอ่า
อืม อาใช่น่าจำได้
ตอนนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่า เราเห็นอยู่แล้วเว้ยประตูที่แม่งจะขึ้นมามึงต้องรับมือแรงกดดันได้ตั้งแต่เด็กเลยดอนนารุม่าเนี่ยเห็นแบบตัวกระเปียกอ่ะตอนนั้นผมจำได้เลยเกม ไอ ซี ซี ครับเนี่ย มิลานแม่งโดนจุดโทษกับมาดริดอะแม่งเซฟกระจุยเลยเซฟจุดโทษโทนี่โค้ชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เซฟกระจุยเลยเว้ยดอนนารุม่าแล้วแม่งก็ก้าวจนมาถึงทุกวันเนี้ยที่เป็นมือหนึ่งโลกอะ
อืม
ได้อะดอนนารุม่าหรือแม้แต่กูตัวที่ผมบอกอะอายุแค่สิบเก้าเขายังผ่านช่วงเวลาทั้งผิดหวังสมหวังมาได้แบบโอ้ยืนหยัดประตูมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอแล้วก็ยืนระยะเว้ยมันไม่ต้องเหนียวเป็นผีบ้าหรอกแต่ต้องสม่ำเสมอ เนี่ย สมัยเคิลเขาพูดแบบนี้ผมเองก็ ก็จากมองเหมือนไปกันว่าเดี๋ยวมันจะมีเกมที่เราพลาด วันที่มันจะมีวันที่เราพลาดอ่ะเขาจะรับมือกับมันยังไงเว้ยจากฮีโร่ในวันนี้นะ มันก็ต้องมีวันนั้นเว้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนั้นจะเป็นยังไงแต่วันนี้ก็ชื่นชมแล้วก็รู้สึกเด็กคนเนี้ยมีของไม่ธรรมดาดูกันยาวๆครับ